สวัสดีเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MFD Gamer คลิปนี้เรามาอยู่กันที่โปเกมอนภาค White สองนะครับผมก็จะเป็น part ที่ หก แล้วนะของโปรเจกต์ซีรีส์โปเกมอนภาคนี้นะครับผมหลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้จัดการยิมพื้นยิมไปแล้วเนาะยิมที่ห้าอ่าแล้วก็ทางด้านของหัวหน้ายิมแล้วก็คู่แข่งของเราเนี่ยได้ทำการชวนเข้าร่วมโปเกมอนทัวร์นาเมนต์โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าอ่ามาครับผมมาก็เข้าสู่ตรงนี้นะโปเกมอนทัวร์นาเมนต์ ป่ะเรียบร้อยเข้ามาละอันนี้ให้ของอะไรไหม ไม่ให้ <laughs> ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเข้ามาสู่โปเกมอนทัวร์นาเมนต์ เออมีใครให้อะไรไหมอันนี้ Quiver Dance อ๋อก็เป็นท่าพวกท่าเพิ่มพลังเออพวกท่าเพิ่มพลังพวกท่า dance dance เดิน dance เดินอะไรสักอย่างเดียว อันนี้อะไรอ่ะเอาไว้แลกของใช่ไหม เออ อ๋อหาสเกลอ่าเอาไว้จำท่าโปเกมอนเออท่าไอจำท่าที่ลืมไปแล้ว Hidden Power อ่าอันนี้เรียนท่า Hidden Power โอเคมีอีกไหมแถวๆนี้ อันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้คือ delete ท่าโปเกมอนโอเครู้เรื่อง มามาเข้าสู่โปเกมอนทัวร์นาเมนต์เลยดีกว่าโอ้ นี่ที่นี่แหละเออโปเกมอนทัวร์นาเมนต์โอ้โหสวยงามเหลือเกินเออ ไปตามฉันมาเดี๋ยวฉันจะพาพวกเธอไปลงแข่ง โอเค ไปครับผมไป let's go มาเข้าสู่ข้างในเรียบร้อย มาโอ้เจอกับ เออนี่เจอกับ หัวหน้ายิมที่หนึ่งเออโอเคยินดีต้อนรับสู่ Deep View Tournament เออทัวร์นาเมนต์ที่มีแต่เทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งเออแล้วลุงลุงเรียกผมมาทำไมเออฉันจะมีอะไรบางอย่างฉันอยากจะให้เธอเนี่ยมามาสู้กับเด็กพวกนี้ที่นี่เออช่วยแสดงพลังให้เด็กพวกนี้เห็นทีเออโอเคโอ้ยแต่ว่าฉันเนี่ยไม่ได้ลงแข่งไอ้นี่นานแล้วนะโอเคแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะไปลงทะเบียนก่อน โอเคไปลงทะเบียนกันเลยดีกว่า ไปไปเดี๋ยวเราจะไปสู่ เอ่อโปเกมอนทัวร์นาเมนต์กันอ่าทั้งสองคนก็ลงทะเบียนเรียบร้อยเราก็ลงทะเบียนบ้าง โอเค เออดิฟวิว มาจัดไป เลือกมอนสามตัว เลือกอะไรดีเดี๋ยวโอเคเลือก เลือกนี่ เลือกนกเออแล้วก็เลือกตัวน้ำเออสามตัว โอเคไป เข้าสู่การ battle กัน โอเคโอ้ มายินดีต้อนรับสู่ single battle ที่ Deep View Tournament มาตอนนี้เราได้ทำการจับฉลากมาเรียบร้อยแล้วคู่แรก ไว้กับฮิวว้าวมาเลย มาเลย มาคู่แรกก็มาเป็นเด็กหนุ่มแล้วก็หนูน้อยเออจากดินแดนที่ห่างไกล มาเชิญต้อนรับพวกเขาเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ อ่ามาเลยรอบแรก มา battle มาครับผม มาเลย มา battle กับคู่แข่ง ฮิวช เออ มามันใช้ตัวแรกเป็น โอ้โห ตัวแรกเป็น ไอ้เจ้าตัวพืชเลย ตัวพืชมาก่อนเลย โอเค อย่าไปกลัวมัน ใช้ท่ากัดมัน เออ กัดมันไป โอ้ย มันใช้ท่า Leech Seed โอ้ my god ไปกัดมัน โอเค โอ้โห มันอีกแล้วอ่ะ มันสูบเลือดเลยอ่ะ มันสูบเลือดเลยอ่ะ เอาไปกัดมัน อุ้ย มัน Leaf Blade เหือมัน Leaf Blade โอ้โห ลดเยอะใช้ได้ เอาไปกัดมัน เหือโอ้โห ผมว่านะ ผมว่าอยู่แบบนี้ไม่ได้ อยู่แบบนี้ไม่ได้ อยู่แบบนี้เราตายแน่ เออ speed น้อยกว่าด้วย โอเค ไปสับมอนเป็นไบเวอรี่ออกมา โอเค แบเวอรี่ออกมาครับผม เออ มา มันใช้ Leaf Blade โอเค ไม่เป็นไร Leaf Blade ชิวๆ เออ เอาไปเราก็ Wing Attack ไปเลย นั่นแหละ Wing Attack ไปจึง โอเค ล่วงไปซะ เออ ล่วงไปซะ โอเค ต่อไปเป็นซีมิเซีย โอ้ เป็นเจ้าลิงไฟ โอเค ไป อุ้ย มันใช้ท่า Flame Burst เฮือ โอ้ my god เอาไป Wing Attack ไป จึงเข้าให้ โอเค Wing Attack ไปอีกรอบหนึ่ง โหแต่ว่าไอ้ลิงมันเร็วกว่านกได้ไงวะเนี่ย เอาไป Wing Attack ไปจึงเข้าให้ โอเค เรียบร้อย ล่วงไปอีกหนึ่ง ต่อไปเป็นแทงคิว แทงคิว เอาไป Wing Attack อีกรอบหนึ่ง นั่นแหละ จึงเข้าให้ โอเค มาใช้ Air Cutter แต่ไม่เป็นไร ชิวๆ เอาไป Wing Attack ไปเลย นั่นแหละ จึงเข้าให้ โอเค ล่วงไปซะ ล่วงไปซะเรียบร้อย จัดการคู่แข่งไปได้ โอเค รอบแรกและผู้ชนะก็คือ ไว้ตันเอง โอเค ยินดีด้วยกับผู้เข้ารอบรอบแรกนี้ไปได้ มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผู้ชนะของแต่ละรอบจะเป็นใครบ้าง โอเค รอบต่อไปคือเชเลน แล้วก็คอเลส อ่า แล้วก็คารี่ โอ้ยินดีกับ ผู้ชนะทั้งสองคนด้วย อ่า มาเลย ต่อไปก็จะเป็นรอบที่ สอง อ่า เป็นเชเลน เชเลนแล้วก็ไวท์เป็นรอบที่สอง มา วี เอส เชเลน มามาสู้กันเลยเป็นหนุ่มอ่ะเป็นหนุ่มน้อยหัวหน้ายิม กับ สาวน้อย โอเคมามาสู้กัน มาตัวแรกมาใช้เป็นสเท้าแลนโอ้โห เวแล้วไงแม่งล่างสองเลยว่ะ เอ้ยไม่ใช่มันล่างสามเลยว่ะ งานงานเข้าละเอาไปกัดมัน โอ้กัดมันไปก่อนจึงเข้าให้โอ้โหลดน้อยมากอุ้ยมาใช้ท่า Woke Up มาใช้ท่า Woke Up แย่ละ โอ้ เอาไป Take Down ไปเลย อุ้ยมัน Tackle ได้ก่อนเฮือโอ้โหรถเกือบตายเลย Take Down ไปจึงเข้าให้โอ้โห เอาไป Take Down ไป เออนั่นแหละ จึงเข้าให้โอเคชิงมันตีตีชิงมันได้ก่อน โอเคดีมาก โอเคต่อไปมันใช้เป็นซิคิโน ซิคิโนเอาไป Take Down เหมือนเดิมอุ้ยมัน Wake Up Slap โอ้โห โอ้โหโดนตบแล้วตายเลย โอ้โดนตบแล้วตายเลย เอาไปเดวอร์ดออกมา โอเคเดวอร์ดออกมา เอาไปใช้ท่า Revenge เออให้มัน Wake Up Slap ให้มันตบเราไปก่อน เออนั่นแหละแล้วก็ Revenge ไปเลย Revenge ไปเลยปึ้งเข้าให้โอเคล่วงสิครับผม ล่วงสิครับผมแบบนี้ เออดีมากต่อไปเป็นวัดช็อกโอ้ เป็นไอ้หนูล่างสองเลยเอาไป Water Pulse ไปก่อน โอเค Water Pulse ไปเปี้ยงเข้าให้โอ้ ลดน้อยมากผมมาใช้ท่า Woke Up โอเคท่า Woke Up ไม่น่ามีอะไรเยอะ เอาไปใช้ Water Pulse ไป โอเค Water Pulse เปี้ยงเข้าให้ โอเคเรียบร้อย ชนะแบบสบายๆ เย้ยินดีด้วย เธอชนะอีกแล้วไวท์โอ้โหหลังจากที่เราเคยมาสู้กันตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยเธอแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะยินดีด้วย โอเค มาไปต่อไปเราไปดูกันว่าผู้เข้ารอบต่อไปเป็นใครบ้างเข้ารอบชิงคือไวท์ส่วนอีกฝั่งนู้นเป็นคอเลส โอ้คอเลส โอเค มาเลยมารอบชิงชนะเลิศดิฟวิวทัวร์นาเมนต์ มาเป็นไวท์ กับ คอเลส มาครับผม โอ้โห คอเลส เป็นคู่ชิงที่แสนดุเดือดเหลือเกิน มา battle กัน รอบชิงชนะเลิศของโปเกมอนเวิลด์ทัวร์นาเมนต์ มา battle โอเค มาครับผม มาเลย โอ้มา คอเรส มาตัวแรกเป็นแมนเนตอน โอ้โห โอ้ท่าทางน่าจะโหด ท่าทางน่าจะโหด เอาเฮอร์เดียออกมาก่อน เอาไปเสร็จแล้วค่อยแล้วก็สับมอน เป็น เป็นอะไรดีวะเนี่ย โอ้เอาบาเวลี่ออกมา โอ้แพ้แพ้ทั้งคู่เลยว่ะ แพ้ทั้งคู่เลยว่ะ โอเคบาเวลี่ออกมา ว่าแล้วมัน Thunder Wave จริงด้วย เออ ก็เลยไม่เอาเดวอร์ดออกมาก่อน โอ้โห โดน Thunder Wave เข้าไป เฮือแย่เลย เอาไปใช้ท่า Wing Attack อุ้ย โดน Thunder Shock เอาเฮือโอเค Wing Attack ไปจึงก็ให้ โอเค โอ้ยลดน้อยมาก แย่แล้วตัวแรกมาเป็นแม่ในตอนเนี่ย โอ้โห มันจะงานเข้าอะเดเอาเฮืออุ้ย ติดช็อต โอ้มันจะสู้ไหวไหมวะเนี่ย โอ้ย Thunder Shock อีกแล้วเฮือตายนกน้อย โอ้โห ไม่ไหว โอ้โห ตัวแรกมันเป็นตัวที่เราแพ้ซะด้วยประเด็น เอาไปเดวอร์ดออกมา เดวอร์ดออกมาใช้ท่า มันวอมัน Thunder Wave แน่นอนเลย Water Pulse ไป ไป Water Pulse ไปเปื้อนเข้าให้ โอ้โห เนี่ย เสียดายเมื่อกี้ถ้า Wing Attack ติดนะ ถ้า Wing Attack ติดนะ มันร่วงไปแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ โอ้โหโคตรเซ็งเลย ติดติดชาเลย เอาไป Aqua Jet โอเค Aqua Jet ไป ไป ดึงเข้าให้ โอเคร่วงไปก่อน เออ เอาไอ้เจ้านี่ร่วงไปก่อน ต่อไปเป็นกริง โอ้กริงไอตัวฟันเฟือง เอาไป Water Pulse อุ้ยมัน Thunder Shock เฮือโอเคลดไม่เยอะเท่าไหร่ เอาไป Water Pulse ไป อะไรเปี้ยงเข้าให้ โอเค พอไหวอยู่ เอาไปใช้ท่า Aqua Jet อุ้ยติดช็อต โอ้ยโอ้ยมาใช้ท่าชาร์จ มัน charge power oh my god เอาไป Aqua Jet เฮ้ย โอ้ย แทนที่จะจัดการมันง่ายๆ โอ้เฮ้ย อีกแล้ว สามทีแล้วนะ อุ้ยติดขี้เลย เออ นั่นแหละ โอ้โห แทนที่จะจัดการมันง่ายๆ ดูมัน เออ โอเค ล่วงไปไอ้เจ้าฟันเฟือง ตัวต่อไปเป็นเอลีเกม เอลีเกม เอาไป อุ้ยมาใช้ท่า Heal Block เอาเหือ เพิ่มเลือดไม่ได้ ไอ้ Water Pulse อ่ะไปยังเข้าไป โอเคล่วงติดคีเออนั่นแหละดีมาก ชนะ โอ้โห โอ้ยกว่าจะชนะได้ โอเค The winner is White นั่นเอง โอ้ยินดีกับผู้ชนะในโปเกมอนในครั้งนี้ด้วย ยินดีกับผู้ชนะ Devil Tournament อ่าผู้ชนะก็คือ White โอเคเรียบร้อย มาได้แชมป์เรียบร้อย โอเคได้หนึ่ง Battle Point <laughs> โอ้โอเคว่ากันไป มา เดี๋ยวเจอกันใหม่ โอเค โอ้ เป็นแบบการ battle ที่สุดยอดมาก โอ้ ก็ยินดีด้วยนะกับแชมป์ เออ Deep View Tournament เอ๊ะทั้งสองคน เออ โอ้ พวกเธอเนี่ย สู้ได้อย่างดุเดือดมากเลย ฉันเนี่ย เออ ฉันเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยนั่งดูอยู่ข้างบน เออ เธอสู้ได้อย่างเมามันมาก โอเค มามาก็ถือว่าพวกเธอเนี่ยเป็นเป็นเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งเหลือเกินฉันเชื่อละ เออ แล้วไว้เจอกันใหม่ โอเค ตามนั้นเลย ไปเสร็จแล้วเราจะไปไหนกันต่อเนี่ย โอเค ออกจากที่นี่กัน ตรงนี้ไม่มีอะไรละ มา เอ้ย อะไรเนี่ย โอเค อ๋อ มี มันออกก็ออกตามมา โอเค เธอทั้งสอง เออ ตอนนี้เนี่ยดูจาก ดูต่างจากที่เราสู้กันที่ เอสเพอร์ซิตี้อย่างมากเลย เออ เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นั่นมันไอ้แก๊งพลาสมานี่นะ เออ หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย เออ พวกเธอ อย่าไป อย่าไปใส่ใจเจ้านั่นเลย มันอันตรายนะ เออ แต่ว่าฉันจะเอาปูโรอีนของน้องสาวฉันคืนมา เออ ฉันไปละ เออ ห้ามก็ไม่ฟัง โอเค งั้นเราตามฮิวไปเถอะ โอเค ไป แล้วก็ตามฮิวไป เออ พวกเธอเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆเลยเหรอ ฉันอุตส่าห์เตือนนะว่าอย่าไปยุ่งกับเจ้าพวกนี้ ไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่ากลัว เออ กว่าที่เธอคิดไว้ เออ แต่ฉันไม่เชื่อหรอก เออ แกเป็นลุงเป็นใครก็ไม่รู้ โอเคป่ะ ไอ้ตรงนี้อ่ะมี item ด้วย อ่ะมี พี พี up ครับผม โอเค มี พี พี up ไป มา เฮ้ย ตรงนี้คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันคือเรือเหาะ โอ้ my god เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย มันคือ มันคือเรือ เออ เรือนี่มัน ทำไมมันดูแปลกๆนะ เฮ้ย ฮ่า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  เออ ในที่สุด พวกแกก็ตามฉันมา เออ เพราะอันนี้มันคือกับดัก เออ นี่คือเรือของแก๊งพลาสมา เออ ฮ่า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  เจ้าโดนล้อไปหมดแล้ว เออ เจ้าจะต้องตายอยู่ที่นี่ ฮ่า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  เฮ้ย ไม่จริง เฮ้ย หน่อยแน่ มันเป็นกับดักแล้วเนี่ย โอเคงั้นเรา มาสู้กันเลยดีกว่า โอเคมาครับผมไอ้เจ้าแก๊งพลาสมา มา battle กัน แก๊งพลาสมาลูกกระจอก มาตัวแรกเป็นกอฟฟิงโอ้โห โอเคแบเวลี่ออกมานกน้อย โอเค เอาไปเวียแท็กใส่มัน อะไรจึงก็ไม่ โอเค โอ้โหไม่ตายว่ะอุ้ยมาใช้ท่าอะไรวะเนี่ย โอ้ยมันโอเคชิวๆเอาไปเวียแท็ก จึงก็ไม่ โอเค อุ้ยไม่ตายว่ะอุ้ยมันใช้ Gyro Ball อีกแล้วเอาเหือ โอเคไป Slash ไป จึงก็ให้ โอเคล่วงไปซะกอฟฟิง ล่วงไปซะ โอเคชนะได้สบายๆมาข่าวนี้เอื้อ แพ้ได้ไงเนี่ยเอ้ยต่อไปก็ตาข้าแล้วมาเจ้าพวกขยะเจ้าพวกแกเนี่ยเออข้าจะทำลายให้หมดมามาสู้กัน มาแก๊งพลาสมา อ่าเป็นพับบิช เฮ้ยพับบิชอ่าไปแบเวลี่ออกมา เอาไปใช้ท่า Slash ขวดมัน จึงก็ให้ โอเคอุ้ยดอกเดียวตายเลย <laughs> อย่างโหด โอเคชิวๆมาสบายๆมา มาต่อไปเอาใครดีเนี่ยแกแล้วกันอ้าวไม่สู้เหรอ อ้าวไม่สู้เว้ย ไอ้นี่เอาไอ้พวกนี้ไม่สู้เลย โอเค อ๋ออย่าบอกนะว่ามันต้องสู้คู่เออให้ฉันช่วยไหมอ่าให้เราไปข้างนี้กันเหรอ อะไรอ่ะมันมีตัวไหนที่ต้องสู้อ่ะ ไม่มีเหรอ หรือว่าต้องอ๋อมันต้องคุยกับฝั่งนี้ใช่ไหมโอเค มามามาร่วมสู้กันมาโอเคมาเลย battle กันไอ้เจ้าแก๊งพลาสมา โอเค มาครับผมแก๊งพลาสมาไปมีกรีเมอร์กับโกแบท มาชิวๆสะเท้าแรงกับเบเวอรี่ออกมา มาเลย มาก็ลด attack ไปซะให้หมด เอาไปใช้ท่า Slash ไปก่อนใส่โกแบทเนี่ย โอเคมัน Thunder Fang เปี้ยงเข้าให้ ไม่ตายเอาไป Slash อีกทีนึง โอเคล่วงไปซะโกแบท ล่วงไปซะ เคเวล สามเอ็ดเรียบร้อย มาอุ้ยมัน Sludge Bomb อุ้ยมัน Sludge Bomb ใส่เราเออเหือว้ายติด poison ด้วย เฮ้ยติดพิษ เฮ้ย บางอาจโอ้โหไอฝั่งนู้นใช้ไลพาด เอาไปไอ้กีเมอร์เนี่ย มันใช้โอเคไอ้เจ้านี้ Strength ไป ไปยังเข้าให้ โอเคอุ้ยฝั่งนู้นล่วงเลย ไอ้แมวเหมียวล่วงไปเลยโอเคไป Slash ไปใส่เจ้านี่ไปเปี้ยงเข้าให้ โอเคเอาตายเหมือนกันติดควิ ดีมากเฮือเฮือติดพิษ เอาไปไอ้ฝั่งนู้นเหลือโคโค่ล็อก โคโค่ล็อกก็ Slash ไปเลย มาโอเคไอ้เจ้านี่ Strength จึงเข้าให้ โอ้โหล่วงเลยว่ะ <laughs> ดอกเดียวอย่างโหด อ่ะเรียบร้อยไอ้เจ้าแก๊งพลาสมาล่วงไปซะ สบายสบายชิวๆ โอเค มาขอบคุณมากที่ช่วยช่วยเอาไว้ เราไปช่วยฝั่งนู้นเถอะ เออมาเลย มามาสู้กัน battle กับไอ้เจ้าพวกแก๊งพลาสมา มาเลย มาเป็นกีเมอร์กับกอฟฟิง มา มาเซอร์ไวแก็บเบียเวลี่ โอ้โห ไอ้เจ้านี่เป็นพิษว่ะ ตายแล้ว จะชนะไหมเนี่ย เอาไปโอ้ยเจ้านี่ใช้ Slam เออโอเค โอ้โหลดน้อยมาก เอาไป Slash ไป ตึงก็ให้ โอเค ตายไปตัวหนึ่ง ตายไปตัวหนึ่ง โอเค อุ้ย โดน Sludge Bomb โอ้โห ไอ้ฝั่งนู้นไปยังแพ้ โอเค ว้าย ติดพิษอีกแล้ว ติดพิษคู่เลย ติดพิษคู่เลยเออ เออไม่นะ ไม่ โอ้โห ฝั่งนู้นมันคือวัดช็อก เอาไป Slash ไปก่อน โอเค ไอ้นี่ Leaf Blade จึงเข้าให้ โอเค Slash ไป ให้มันร่วงไปข้างนึงก่อน โอเค ดีมาก ให้มันร่วงไปข้างนึงก่อน โอเค มัน Sludge Bomb ใส่ไอ้เจ้านู่น ไปยังเข้าไป โอ้โห จะตายอยู่แล้วเนี่ย จะตายอยู่แล้วเนี่ยเฮือติดพิษคู่ ติดพิษคู่ เอาไป Slash โอเค ไป Leaf Blade จึงเข้าให้ โอเค เอาไป Slash นั่นแหละไปยังเข้าให้อ่ะเรียบร้อย ไอ้เจ้าโคนล่วงไปตัวหนึ่ง โอเค ไอ้เจ้าเซอร์ไวล่วงครับผม เซอร์ไวล่วงไปละเฮือไอ้เจ้านี่โดน poison โอเค ยังรอดอยู่ ไอ้เจ้านี่ใช้ซีวีเซีย มา ไอ้ฝั่งนู้นเป็นเลติเคส โอ้ย ไอ้ตัว ไอ้ตัวหนู เอาไปซีวีเซีย Flame Burst ไปยังเข้าให้ เอาไป อุ้ย มันกัดโอ้ยยังดีมันไม่ได้กัดนก เอาไป ไปนก เอาไป Slash ไป จึ้งเข้าให้ โอเค โอ้โห นกเก็บเรียบเลยว่ะ นกเก็บเรียบ โอเค เรียบร้อยชนะ สบายสบาย โอเค ดีมาก มาเฮือจะบ้าด่ะฉันแพ้ได้ไงเนี่ย เราลุมมันขนาดนี้ เออ เราแพ้ได้ยังไง เออ ไปเราไปหาปูโรอินกันเถอะ อย่าไปสนใจเจ้าพวกลูกกระจอกนี้เลย เฮ้ย แกคิดจะทำอะไร พวกแกทำอะไรกัน เฮ้ย เฮ้ย ลุง ลุง นี่มันคนที่ เออ ที่เราเคยจับไว้เมื่อสองปีก่อนนี่ เออ แกคือซินโซลินนี่ เออเฮ้อใช่อ๋อแก ฉันจำได้แล้ว แกนี่เอง แกเนี่ยที่ปลุกโปเกมอนมังกรเนี่ย เออ เมื่อสองปีก่อนนี่เอง เออ ข้าจำได้แล้วเฮ้อแต่ว่าพวกแกเนี่ย เออทำไมมันไม่ได้เลือกแบบนี้ เออ เพราะฉะนั้นฉันจะเรียกนินจามา เออ เอาไอ้สาวคนนี้โยนไป เออโยนออกไปซะ เออ เราจะได้ออกเดินทางกันเฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยนินจาเหรอ เออ แล้วไอ้เจ้าพวกนั้นมันหายไปไหนกันเลยไอ้ทีมพลาสมา มันหนีไปไหน เออ ไอ้เจ้านินจา เออ นินจาเนี่ยมันมีพลังมหาศาลมากเลย เออ เมื่อสองปีก่อนเนี่ย มันไอ้พวกนี้เนี่ยมันรับใช้ซินโซลิน โอ้แต่ว่าไอ้เจ้าซินโซลินเนี่ย เมื่อกี้ที่มันพูดมาเกี่ยวกับ เออโปเกมอนในตำนานผ้ามังกรเนี่ย ฉันรู้สึกกังวลเหลือเกิน เออ ฉันกลัวว่ามันจะเกิดเหตุร้ายอีกครั้งหนึ่งที่ภูมิภาคอุโนวาแห่งนี้ เออ โปเกมอนในตำนานเนี่ยมังกรเนี่ยมีชื่อว่าเรชิรามและเซกรอม เออ มันเคยปรากฏตัวออกมาแล้วครั้งหนึ่ง เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปหยุดยั้งมันนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันจะมีอะไรบางอย่าง เออ อยากจะไปตรวจสอบหน่อย เออ ฉันจะไปที่ถนนหมายเลขหก เออ เธอตามมานะ โอเค ไปก็ตามนั้นเลยครับผมอ่ะก็ part นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับโปเกมอนภาค White สอง part นี้นะครับผมเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการไปที่ถนนหมายเลขหกนะตามที่เชเรนบอกเนาะแล้วก็จะเดินทางไปที่เมืองต่อไปกันนะครับผมอ่าท่านี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ